สวัสดีครับโรงกลึงช่างต้อมวันศีลฯเพชรบุรีนะครับวันนี้เราก็มาซ่อมรอยแตกร้าวของแคร้งนะครับ แคร้งตัวนี้ก็เป็นแคร้ง110 ไอนะครับ แตกแถวแถว ฝาคลัตช์นะครับอ่ะมาดูใกล้ๆกันเลยครับนี่ครับ แตกตรงนี้นะครับ นี่นะครับเราก็ เชื่อมนะครับเชื่อมไลท์ให้แบบเนียนเลยนะครับแล้วตรงนี้มันก็จะขึ้นมาหน่อยหนึ่งไปดูมุมนู้นแล้วก็เชื่อมให้เสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เหลือขั้นตอนการ มิลลิ่งเก็บงานนะครับเพื่อไม่ให้มันนูนเวลาใส่ประเก็นได้ไม่ขาดลวดนะครับมันจะได้สนิทนะครับไม่ต้องทากาวนะครับใส่ประเก็น ประกบฝาคลัตช์ได้เลยนะครับ อันนี้เราก็จะใช้ มิลลิ่งนะครับเก็บงานให้หน่อยหนึ่งก็เสร็จแล้วนะครับ ก็งานซ่อมแบบนี้ นะครับ ส่งมาเชื่อมมาซ่อมได้นะครับราคาหลักร้อยเท่านั้นนะครับ ก็ไม่แพงนะครับและที่สำคัญนะครับวันเดียวเสร็จครับเร็วมากเลยส่งถึงเช้านะครับตอนบ่ายทำเย็นส่งเลยครับ อันนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนหัวก่อนนะครับ จะใช้ดอกมิลลิ่งนะครับเพื่อตัดงานนะครับ ที่ละเอียดนะครับ เป็นเส้นเยอะก็ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวน้ำมันเครื่องรั่วนะครับ อันนี้ก็ยึดเรียบร้อยแล้วนะครับมาดูใกล้ๆกันเลย นะครับเราจะเปิดเครื่องแล้วนะครับ ดูตำแหน่งเกียร์ก่อนนะครับ ไฟไม่เข้าครับ เราจะเริ่มลุยแล้วนะครับ ต่อไปก็ค่อยๆเก็บงานเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ หน้าสัมผัสนะครับตรง หน้าแข้งนะครับนี่ครับ ก็เดี๋ยวเก็บงาน ด้านล่างให้ด้วยนะครับเอาให้สวยๆเนียนๆกันเลยนะครับ นี่ครับก็เสร็จแล้วนะครับเสมอกันแล้วนะครับนี่ครับ เอามือลูบดูก็รู้แล้วนะครับนี่ครับมันจะไม่มีนูนไม่มีโค้งไม่มีเว้านะครับ อันนี้ก็แตกนะครับเชื่อมให้นอกในเลยแล้วก็ มิลลิ่งหน้าสัมผัสนะครับ อันนี้ต่อไปก็มิลลิ่งเก็บงานนะครับด้านล่างด้านข้างนะครับที่อยู่ข้างใต้นะครับเก็บให้ยันข้างใต้เลยนะครับ โอเคครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำไม่เกิน10 นาทีแหละครับ เชื่อมพอกนะครับแล้วก็ มิลลิ่งนะครับนี่ครับ อันนี้เสร็จแล้วนะครับจะหนากว่าเดิมไม่ต้องกลัวแตกแล้วนะครับ นี่ครับเชื่อมเก็บงานให้หมดเลยนะครับก็สนใจส่งมาทำได้นะครับ